น้องว่าพอแก่ตัวมาก็บางทีเข็นตายข้างหนึ่งเพราะที่นี่เขาไม่มีสวัสดิการเกี่ยวกับลูกหาบเลย ผมชื่อพิชาติครับรับจ้าง ขนสัมภาระเนี่ยครับเป็นลูกหาบมาสิบห้าปีแล้วครับ เป็นอาชีพเสริมครับผมชอบงานอิสระผมก็ มาอย่างนี้แล้วก็พบปะน้องๆมั่งอันนี้มั่งมันมีความสุขปกติก็ทำไร่ทำสวน
อาชีพหลักพี่
ก็ไม่ฝืนแต่ก็ค่อยเรียนรู้ครับ เทน้อย เวลา จังหวะการเดินขึ้นเขาหรือลงเขาเนี่ยครับปุ๊บเราก็เดินตามจังหวะหัวใจเรา ก็แบกยี่สิบกิโลครับ สตาร์ทมาถึงเจ็ดสิบโล
หนักสุดนี่คือกี่โลครับ
สี่สิบก็เคยแบก
สี่สิบสี่สิบโลครับ
ครับ
มามาช่วยพ่อตอนช่วงปิดเทอมอะครับ
ช่วงวันหยุดอะค่ะ
วันหยุด
ค่ะ
ก็คือจะมาทุกเสาร์อาทิตย์เหรอครับ
ทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืม ปกตินี่คือผู้หญิงนี่เขาแบกกี่โลครับ
ก็ยี่สิบ
ยี่สิบโลครับ
ค่ะ
เคยแบกมากสุดเท่าไหร่ครับ
สามสิบค่ะ
สามสิบโล ทำมากี่ปีเลยพี่ไอ้ลูกหาบนะครับ
ปีที่สองครับ
แบกหนักสุดนี่คือกี่โลครับ
เมื่อวานขึ้นมาสี่สิบสามโล ขาขึ้น
นี่ทำทุกวันเลยไหมพี่หรือว่า
ไม่ไม่ไม่ครับ
เขาแบ่งเป็นรอบอะครับ
ครับเขาแบ่งเป็นรอบ
ต้องรู้จัก save ตัวเองเป็นบางช่วงครับคือลูกหาบมันไม่พอ เราก็ต้องช่วยเหลือ ทางอุทยานก็คือเราต้องอัดของเยอะเกินไปปุ๊บเนี่ยมันเกินน้ำหนักบางทีก็แบบเนี้ยเรารู้จักเราก็ต้องไปช่วยไงผมก็ต้องไปอัดอีกรอบหนึ่งเป็นรอบสอง เอออัดคนละห้าสิบหกสิบโลเงี้ยถ้าอัดมากเกินไปก็น้องว่าพอแก่ตัวมาก็บางทีขามั่งเข่ามั่ง เข็นตายข้างหนึ่งเพราะที่นี่เขาไม่มีสวัสดิการเกี่ยวกับลูกหาบเลย
เคยมีข่าวแบบลูกหาบขโมยของไหมพี่มีไหม
ไม่มีครับที่นี่ไม่มีครับเพราะเขาจะทำร้าย ทุบมาเข้ามาแก่งเขาทำไมครับเวลาขึ้นมาเราต้องเช็คให้เรียบร้อยว่าเราชั่งของครบไหมอะไรไหมเราจึงตรวจตรวจแต่ข้างล่างบางทีก็ลืมไว้ข้างล่างแล้วก็มาด่ากับลูกหาบเงี้ยว่าลูกหาบรักมั่งเอาผมบอกพูดว่าพอโทรไปเช็ค ของอ่ะวางอยู่ข้างล่างครับไม่ได้ชั่งบอกว่าเห็นใจลูกหาบด้วยเพราะเขาก็หาเช้ากินค่ำเขาถึงเขาไม่รวยก็จริงแต่เขาก็ อาศัยอยู่นี่สิบกว่าปี เราสามารถส่งลูกเรียนได้ที่เลี้ยงลูกมาทุกคนสองสามคนนี่ก็ คือเงินจากที่ว่ามาเป้ของที่นี่ครับ